โอ้ว้าวพระเจ้าดูนี่สิทุกคน วันนี้เราจะมาดูความเป็นอยู่ของชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งนะทุกคนนะ ซึ่งเป็นชนเผ่าที่หายากมากๆเลยนะทุกคนนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะทุกคนนะ โอ้ว้าวพระเจ้าดูนี่สิทุกคน ดูเหมือนว่าชนเผ่านี้กำลัง หัดเรียนรู้ที่จะผ่าฟืนด้วยนะทุกคนนะเห็นไหม โอ้ว้าวพระเจ้า ผมไม่เคยเห็นกองฟืนที่สวยขนาดนี้มาก่อนเลยนะทุกคนนะเห็นไหม ผมคิดว่าน่าจะเป็นท่อนฟืนที่ ใช้ไม้ ดีนะทุกคนนะ น่าจะเป็นไม้อย่างดีเลยนะทุกคนนะ ดูจากลักษณะของรอยตัดแล้วนะทุกคนนะเห็นไหม น่าจะเป็นมีดที่คมมากๆเลยโอ้ว้าวพระเจ้า ผมไม่เคยเห็น อาวุธที่คมขนาดนี้มาก่อนเลยนะทุกคนนะ โอ้ว้าวพระเจ้าดูนี่สิทุกคน โอ้ว้าวตรงนี้น่าจะเป็นร่องรอยของมีดที่เอ่อใช้การตัดไม้นะทุกคนนะเห็นไหม น่าจะคมมากๆเลยนะทุกคนนะเห็นไหม ดูจากร่องรอยของการผ่าไม้แล้ว ชนเผ่านี้คงไม่ธรรมดานะทุกคน โอ้ว้าว พระเจ้าดูนี่สิทุกคน ผมคิดว่าผมเห็นเอ่อน่าจะน่าจะเป็นเห็ดนะทุกคนนะเห็นไหม นี่นี่นี่เดี๋ยวผมให้ทุกคนดู ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันนิ่มๆนะทุกคนนะเห็นไหม ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเห็ดชนิดหนึ่งนะทุกคน โอ้ว้าวพระเจ้าดูนี่สิทุกคน นี่ ผมเจอเห็ดชนิดหนึ่งนะโอ้ว้าวผมไม่เคยเห็นเห็ดชนิดนี้มาก่อนเลยทุกคนดูสิ โอ้ว้าว โอ้พระเจ้าดูนี่สิทุกคน นี่น่าจะเป็นร่องรอยของเชื้อรานะทุกคนนะนี่เห็นไหม นี่ร่องรอยของเชื้อราที่ว่า ไม้ที่ตัดไว้นานมันก็จะเกิดเชื้อรานะทุกคนนะเห็นไหม โอ้ว้าวพระเจ้า ไม่น่าเชื่อเลยว่าที่ชนเผ่านี้จะมีการ เกิดเชื้อราด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ความเป็นอยู่ของชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ แล้วพบกันใหม่ที่ชนเผ่าของชนเผ่าหนึ่ง